พาดหัวข่าววันนี้ บัตรคนจนวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 มีเงินเข้าชี้แจงแบบละเอียดมาชมเลยนะครับว่าเป็นเงินส่วนไหนที่เข้าให้
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bobby Channel มี 2 ช่องทางการติดตามรับชม Bobby Channel YouTube Bobby Channel Fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผม Bobby Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Bobby Channel ด้วยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม 2563 จะได้รับเงินช่วยเหลืออะไรบ้างมาเปิดปฏิทินโอนเงินเข้าบัญชีกันครับ เข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2563 ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับเงินช่วยเหลือจากบัตรคนจนเหมือนเดิม โดยวันนี้เรารวบรวมข้อมูลปฏิทินการโอนเงินเข้าบัตรคนจนมาบอก แต่ต้องย้ำว่าวันที่ระบุข้างล่างนี้เป็นวันเริ่มวันโอนเข้าบัญชี ซึ่งคลังทยอยจ่ายให้เรื่อยๆจนครบทุกคน ดังนั้นผู้ถือบัตรอาจจะได้รับเงินหลังจากวันที่ดังกล่าวก็ได้ครับ วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนครับ ต่ออายุให้จากมาตรการเดิม โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงกันยายน 2563 รวมระยะเวลา 11 เดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้ามาที่เว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค เข้ามาหน้าหลักและเลือกลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน เป็นการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือเช่นเดียวกับค่าน้ำประปาโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงกันยายน 2563 รวมระยะเวลาเป็น 11 เดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดและได้รับการลงทะเบียนเรียบร้อย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์การไฟฟ้าเลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และทำตามขั้นตอน 3 ขั้นตอนนี้ครับ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ 1 สิทธิ์ต่อครัวเรือนต่อ 1 บิลเท่านั้น และต่อ 1 หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเท่านั้น 2. ผู้มีสิทธิ์ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้าแต่ไม่เกิน 230 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มต่อครัวเรือนต่อบิล กรณีที่มีค่าไฟฟ้าเกิน 230 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มจะไม่ได้รับสิทธิ์มาตรการนี้ 3. ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องชำระ เงินค่าไฟฟ้าเต็มจำนวนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า และกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ต่อไป 4. ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 50 หน่วยในเดือนใด จะไม่ได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้น 5. ผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและต้องการใช้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางที่กฟผ.กำหนดและให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน 6 เริ่มตั้งแต่ ค่าไฟฟ้าประจำเดือน 2561 ถึงกันยา 2562 ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการทบทวนสิทธิสวัสดิการสังคมของตนเองว่าได้รับความช่วยเหลืออะไรอยู่บ้าง สามารถตรวจสอบได้ที่ Go Welfare โดยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและกดปุ่มตรวจสอบ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้ที่ Call Center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร 021092345 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ